เอาอย่างนี้ดีกว่ามาพบกับเอ่อผู้เชี่ยวชาญคนนี้ดีกว่าที่กิฟบอกว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
Miss Universe นะคะ คุณเชอรี่ไอศวรรดาค่ะ
โอ้ เชอรี่
เชอรี่
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เชิญครับคุณเชอรี่ครับ
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
โอ้โห
คุณเชอรี่นี่เป็นผู้ผู้
ะ
อุ้ยครับเป็นเชอรี่ครับ
นี่นี่
เป็นคุณเชเป็นเชอรี่
เป็นเชอรี่โอเค
นี่
ซึ่งเชอรี่นี่เป็นภาษาไม่ใช่เชอรี่นะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นผลไม้ แต่เป็น
Chérie
เชอรี่
chérie เป็นภาษาฝรั่งเศสที่
อ่ะ ภาษาฝรั่งเศส
เชอรี่
ที่แปลว่าที่รัก
แปลว่าที่รักใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่รักอ่ะ
เชอรี่มีมีสายสะพายด้วยเหรอครับ เขียนว่าอะไรฮะ
Miss Universe ค่ะ คือเป็นสายสะพายที่อืมที่เชอรี่เอ่อใส่ขึ้นขณะที่แข่งขันนะคะ
อ๋อครับ
อ่าอ่า
แข่งขัน
ครับครับ
ซึ่งก็ถ้าเกิดติดตามก็จะเห็นว่ามีมี story ที่เกิดจากเรื่องนี้ขึ้นมา
เราเราเรารู้สึกว่าวิธีการพูดของเชอรี่ก็มีจังหวะจากโคนเหมือนนางงามจริงๆเคยประกวดมาก่อนด้วยไหมครับเคยเคยคิดจะประกวดไหม
เขาจะเป็นนางงาม ใช่ใช่แล้วก็มีการวางตัวแบบนางงาม
เอิ่มตอนเด็กๆก็เคยค่ะแต่
ครับ
เออ
แล้วก็
ไม่ได้
ก็ก็เคยค่ะ ก็เคยแต่ว่า
อ๋อก็เคย
โอ
แต่ว่าพอตอน
แต่
เคย
โตยังไม่เคยใช่ไหมคะ
เราไม่แต่เราไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะ
อืม
อืมงั้นเรามาทำความรู้จักกับเชอรี่กันก่อน
คะโอเค
เชอรี่นี่เป็นใครมาจากไหนจบทางไหนมา
โอเคค่ะ
อืม
ถึงถึงได้เก่งเรื่องของ Miss Universe ครับ
เอ่อก็คือเป็นคนธรรมดานั่นแหละค่ะแต่เพิ่นว่าเรามีความสนใจในเรื่องของนางงามจักรวาล
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ปัจจุบันเป็นเป็นนักแปลอิสระค่ะ แล้วก็เป็นล่ามอิสระด้วย
อืม โอ
เอาไปล่ามด้วย
เป็น้ล่ามอิสระ
นักแปลภาษาอังกฤษ
เนอะ
อังกฤษกับ Spanish ค่ะเพราะ
ว้าว
ว้าว
ว่าเพราะว่าตอนปริญญาตรีเนี่ยจบภาษาอังกฤษ
อ่า
แล้วก็ไปต่อปริญญาโทได้ทุนรัฐบาลของประเทศสเปนนะ คะ
ว้า
Muy bien, muy bien.
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ว
Sí muy bien
Muy bien, muy bien.
อันนี้คือเรื่องจริง
เอ
ใช่
แต่สาเหตุที่เธอเก่งภาษา
อ
Spanish ได้ก็เพราะว่าหนึ่งในปีของ Miss Universe นี่คือคนสเปนได้
ไม่ใช่ค่ะ ต้องเท้าความไปเลยค่ะว่า
อ่ะเล่าให้ฟังครับ
เอิ่มเกิดขึ้นคือช่วงที่ดูพี่ปุ๋ยประกวดนางงามจักรวาลใช่
อืม
ที่ไต้หวัน
ไหมคะ ที่ไต้หวันสาธารณจีน เรามีความรู้สึกว่า แล้วมันมีนางงามเวเนซุเอลานางงามโคลอมเบีย เขาพูดภาษา
ค่ะ
Spanish เขาเนี่ยเอ่อเขาเข้ารอบไป
อ่า
สิบ คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
เราเลยมีความรู้สึกว่าภาษานี้ทำไมแบบว่าพูดแล้วสวยจังเลย
จำประโยคที่เขาพูดได้ไหมครับจำป่ระโยคที่เขาพูดได้ไหม
เออดูเซ็กซี
จำประโยคได้ค่ะ
เขาพูดว่า
ค่ะ
เขาพูดว่าเอานางงามเวเนซุเอลาแล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า y quiero decirles a todos personas del mundo, a todos uh, los ciencias, a todos los médicos, a todos los países, que se unan a gran meta, a conservar อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำนองนี้
แล้วก็เลยเรารู้สึกเรา
แล้วเรามีความรู้สึกว่าภาษานี้มันสวยจังเลย
อืม
เออ
อืม
ตอนนั้นเราก็ยังบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นภาษานี้ทำไมมันสวยเราเราเราก็มีความติดติดตามเอง
เออเออ
นอกเหนือจากภาษาอังกฤษที่พี่ปุ๋ยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
พี่ปุ๋ยพรทิพย์คุณดูกี่รอบ
โอ้โห ก็ติดตามนางงามจักรวาลมา ยี่สิบแปด ปี มันก็น่าจะเกิน
อ๋อเหรอ
โอ้โ
เดี๋ยวนะติดตามคือ
ก็น่าจะเกิน
หยี่สิบแปดปี
ถ้าสมัยเนี้ยติดตามมันเรื่องง่ายมาก มันมีโซเชียลมีเดียแต่
ใช่ค่ะ
อืม
สมัยก่อนติดตามยังไงครับ เพราะว่า
ติดตามยังไง
มันไม่ค่อยมีสื่อเยอะนะนอกจากทีวี
คือทันที
ก็ก่อเทปไง
ใช่
เออ
กรอเทปไป ดูดูดูเทปไปดูเทปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทปพี่ปุ๋ยเนี่ยเราดูยี่สิบห้ารอบ
จริงเหรอ
ใช่
จริง แล้วตอนนั้นเรากับน้องก็
ค่ะ
เออเอาเอาช่างมันเถอะ แต่ก็คือเราดูใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ยอมรับเลยว่าตอนนั้นน่ะ ก็ดูจนกระทั่งแบบว่าทำเป็นพี่ปุ๋ยได้
จริงเหรอ
พี่ปุ๋ยเขาจะยิ้มอย่างนี้
เออเออ
พี่ปุ๋ยเขาจะยิ้มอย่างนี้
เออ
แล้วก็จำได้ว่าเขานั่งรถเปิดประทุนสีแดง
สีแดงใช่ค่ะเอิ่มสีแดงเปิดประทุนนะรู้สึกว่าจะเป็นหลังจากที่ได้ได้มงกุฎแล้วแล้วก็จะเป็นของรางวัลชิ้นหนึ่ง
อ่า อ่า และอาลันซิกเป็นพิธีกร
อลันซิกเสียไปแล้ว
ใช่และอาลันซิกก็พูดว่าพนทิพย์ not Kiran Kanok
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจแล้วว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้กันแน่กับ Miss Universe นะฮะ
แฟนพันธุ์แท้เหมือนกันเหรอ
อ่ะอันนี้ก่อนแล้วแต่พี่ปุ๋ยปุ๊บเราก็เลยเริ่มแบบชอบนางงาม
ชอบนางงามชอบชอบภาษาตามพี่ปุ๋ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าพี่ปุ๋ยพูดภาษาอังกฤษแล้วสวยจังเลย นอกเหนือจาก Spanish ใช่ไหมคะ มีการใช้ adjective adverb ที่สวย ๆ มากมาย overwhelming support อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีคำพวกนี้แล้วแบบเราก็มีความรู้สึกฉันต้องพูดให้ได้อย่างเงี้ย
จำประโยคที่พี่ปุ๋ยตอบคำถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เขาโดนถามว่า
เขาโดนถามว่าอืมเดี๋ยวนะคะมีมีมีโครงการที่จะช่วยเหลือการกุศลสำหรับเด็กไทยใช่ไหมได้ยินข่าวมา คือจริง ๆ มันมีสองสามคำถาม แต่เพิ่นว่าคำถามนี้มันเป๊ะสุดตรงที่ว่า
ค่ะ
มันสามารถทำให้อ่าพี่ปุ๋ยได้มงกุฎนางงามจักรวาลนะคะ
พี่ปุ๋ยพูดว่า
พี่ปุ๋ยก็บอกว่า yes, unfortunately Thailand is not only the beautiful country that rich in culture and tradition but have problems too in children. Each year the children about ten thousand died of malnutrition, and as Miss Thailand hopefully can make a difference to the children.
สำเนียงไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
I think I think she
อยากกรี๊ดบ้าง
I think she is so cute.
เออชีน่ารักมากนะ
มากเลยอ่ะ
มีความรู้เรื่องพี่ปุ๋ยแล้วอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
ลูกเรียนแบบบ้างดีกว่า
แป๊บหนึ่งใครที่เพิ่งเปิดมาดูผู้หญิงคนนี้คือแฟนพันธุ์แท้นางงามนะครับ
ค่ะ
นะฮะรู้ทุกเรื่องจริง ๆ นะครับ
เอางี้
เรามีคำถาม ห้า ข้อ
ห้าข้อนะครับ ลองดูว่าถ้าเห็นชุดหรือเห็นบางส่วนหรือเห็นเงาเนี่ย
โอเคค่ะ
เชอรี่สามารถบอกเลยว่าเป็นใครชนะมาปีไหน ได้ไหม สดๆนะ
โอเคค่ะลอง
เอาผมไม่ผมไม่ดูนะ
ดูลองดู
อ่ะไปดูภาพแรกครับ
ค่ะ
ภาพนี้ใครครับ
ซูเลกาเจริสริเบราเมนโดซา
จากไหนครับปีอะไรครับ
จากไหนฮะ
เปอร์โตริโก
เปอร์โตริโกปี
ใช่ไหมเอ่ย
สองพันหก ค่ะ
ถูก
เดี๋ยว รู้ดิ
คือชุดนี้มันจะมีมันจะมีเสน่ห์ในตัวของมันนะคะค่ะคือในภาษาแฟนนางงามคือเขาจะเรียกกันว่าโซ่เสน่หาค่ะเพราะว่ามันเป็นการออกแบบของการ์โลสอัลเบร์โต ออกแบบให้มีลักษณะใช้ใช้ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรนะคะ แต่ว่าร้อยร้อยร้อยเข้าไปแล้วก็ซูเลกาต้องพยายามลดน้ำหนัก ไม่ดื่มน้ำไม่ดื่มอะไร เพราะว่าชุดมันหนักค่ะ
คือภาพ กุ๊บกิ๊บคือภาพเนี้ยเพราะเมื่อกี้ที่ที่ที่โชว์เป็นเป็น sequence ตรงส่วนเนี้ย
เออไอ้นึกว่า
อันนั้นพี่ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดซูมที่ส่วนอื่นอ่ะ พี่รู้เลยว่าเป็นมิสปอร์โตริโกปี สองพันหก
โยเกิร์ตน่าจะดูอยู่เช้านี้
ข้อที่ภาพที่สองกันเลยดีกว่า
ภาพที่สองกันดีกว่าครับ
ภาพที่สองเกลียดแกภาพที่สอง
มา
ริโอโมริค่ะ
อ่าปีไหนอะไรยังไงครับ
ปีอ่าเป็นนางงามจักรวาลชาวญี่ปุ่นปี สองพันเจ็ด
ถูก
ดูเฉลยครับ
นี่
อุ้ยเก่งมาก
อันนี้รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ยังไงเหรอคะ เพราะว่าชุดนี้ค่ะญี่ปุ่นเขามีความทันสมัยใน
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งนะคะ
อืม
ทำให้เขามีเขาเรียกว่า national director ก็คือเป็นผู้อำนวยการในการผลิต ในการส่งสาวงามเทรนสาวงามของประเทศหนึ่งหนึ่ง
อืมค่ะ
สู่เวทีนางงามจักรวาลเนี่ยเขาเป็นคนทันสมัยเป็นชาวฝรั่งเศสชื่ออีเนสลีกรง
อืม โอ้โห
เธอก็เลยปีนั้นลองแหวกแนวลองใช้ชุดราตรีที่เป็นของแบรนด์เนมมันเป็นของกุชชี่
อ่
เออ
อ่ะ
ค่ะก็เลยขึ้นเว
มา
า
ข้อสามจะเป็น
ทีไป
ข้อสาม
ตุ้มหูของใครดูภาพครับ
ยากนะข้อนี้นะ
อาปุกอภัสราหงสกุลค่ะ
ฮะ
ปี
ปีนางงามจักรวาลหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า
ถูกต้องครับนี่
โอ้โห แค่ต้มหูก็จำได้แล้วเหรอครับ
แค่ติ่งหูแพรมๆมาก็รู้อ่ะคุณ
อันนี้รู้ได้ไงอ่ะ
คือเราเป็นแฟนนางงามใช่ไหมคะมันจะมีภาพที่เราจำเรา
ครับ
อืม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 
ติดตามมาโดยตลอดเก็บสะสมบ้างตัด
อืม
อืม
เก็บบ้างแคปบ้างเซฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะผ่านตา
อืมอืมเราก็จะดูมาตลอด
มันแคปภาพเฟอร์
เรา
เออเออเอออะไรแบบนั้น
อะไรเงี้ยพีเคก็จะต้องรู้ไง
คนนี้คือแฟนตัวจริงแต่ข้อนี้สิครับเอาหมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลาแล้วเหรอ
ยังยังมีอีก
ขอข้อขอข้อสี่ครับข้อสี่อ่ะอันนี้เป็นเงาอันนี้ยากหน่อย
มิเชลแมคคลีนค่ะมิเชลแมคคลีนจาก
ปีไหนฮะ
นามิเบีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปีที่ประกวดที่ประเทศไทย
ถูกต้องครับนี่
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
มาข้อสุดท้ายข้อห้าคืออะไรฮะข้อห้ามาดูภาพใครเอ่ย
อ๋อแน่นอนค่ะพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกของเรานะคะนางงามจักรวาลหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
ปี
ปีที่
ถูกต้อง
โอ้โ
เกิด
ครับ
ห
ปีที่ไอเกิดเลยอะ
ประกวดปีนั้น
เหรอ
ไอเกิดปีนี้
ประกวดที่ไต้หวันใช่ไหมคะยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เออ โอ้โห
จำเพลงที่เด็กๆเขาร้องได้ไหม You are my sun
You are my star ใช่ค่ะจำได้
You light my day
วูดดี้
way
วูดดี้ไม่ทราบว่าวูดดี้วูดดี้ประกวดปีไหนครับวูดดี้ Miss Universe ปีไหนฮะ
เชอรี่มี
เฮ้ย I like you อยู่ทำไม so cute อย่างเงี้ย
ผมขอผมขออนุญาตเชอรี่นะครับเอาสายสะพายให้วูดดี้ดีกว่า
มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งพ่อแม่กลับมาบ้านอันนี้เผยต่อหน้าพี่น้องชาวไทย
เอาไหมคะ
แล้ว
เราอินมากกับการประกวด
เอาลองดู
จนกระทั่ง มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งกลับบ้านมาพ่อแม่ไปข้างนอกกลับบ้านมาด้วยความที่ว่าดูเทป
เออ
Miss Universe ยี่สิบกว่าครั้ง
เออเออ
พ่อแม่กลับมาก็ตกใจอ้าว ทำไมลูกเอาผ้ามาคลุมหัว แล้วน้องชายอ่ะมีผ้าด้วยอ๋อเป็นมิส
เกาหลีกับไทยแลนด์
เป็นมิสยูนิเวิร์สจากเกาหลี
You are my
My
จ้า
sunshine my only sunshine ขอเสียงปรบมือให้กับ
sunshine, my only sunshine.
Miss Universe Thailand ประจำปีนี้ Woody
No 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 นี่นี่เราต้องมอบมงกุฎให้กับเธอครับผู้หญิงคนนี้
โอ้เก่งมากเนี่ยทำหน้าด้วยทำหน้า
นี่นี่นี่ เป็น ท่ารับมงกุฎต้องเป๊ะด้วยนะฮะ
ถ้าเรามงกุฎเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Universe Thailand เชอรี่
แต่บอกเลยว่า มีความมีความยินดีอีกอย่างหนึ่ง
ว่า
ที่พี่เชอรี่เห็นแล้วก็จะต้องแบบ happy ในวัน
กรีด
คือ
นี้นอกจากมงกุฎอ่ะไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำตาลนี่นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เชอรี่นะคะที่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้นางงามจักรวาลพี่เก่งมากๆเลยก็ยินดีด้วยนะคะที่พี่ทำเอ่อเกมนี้ได้สำเร็จแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกเลยที่ตอบคำถาม
อ๋อ
สามสิบ วิได้แบบถูกหมดทุกข้อเลยตาลรู้สึกแบบ
ในรอบแปดแปดปี
ทึ่งมากๆที่แบบแม้กระทั่งเสียงของนางงามเอง
ค่ะ
พี่ยังจำได้เลยอะแบบว่า Amazing มากๆเลยค่ะตาลก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกรอบนะคะ มอบมงให้เลย
เย้
โอ้ยนี่แสดงว่าเชอรี่ก็ต้องตามคนนี้เหมือนกัน
ปกติปกติเชอรี่โทษที
ใช่ค่ะเพราะว่า
ครับเชิญครับ
เพราะว่าเอ่อเวทีของที่น้ำตาลไปประกวดเนี่ยค่ะมันเอ่อมันเป็นถ้าพูดง่ายๆคือเป็นเวทีลูกของเวทีนางงามจักรวาลใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อผู้หญิงจากเวทีนี้จะต้องได้ไปเวทีประกวดนางงามจักรวาลมันก็มันทำให้เราต้องติดตามโดยอัตโนมัติด้วย
อืม
อืม
Miss Universe Thailand
ทุกวันนี้เชอรี่ทำอะไรนอกจากติดตามนางงาม
อืม
เป็นนักแปลเวลาเราว่างจากการทำงานใช่ไหมคะส่วนใหญ่ทำงาน
ค่ะ
งานหลักคืออะไรครับ
เสร็จ
งานหลัก
เป็นนักแปลแล้วก็ล่ามใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
อืม
พอพอเอ่อเราเราแปลงานเสร็จอะไรเงี้ยถ้าว่างเราก็จะเปิด YouTube ดูหรือว่าลองค้นภาพเก่าๆดูเพราะจริงๆเราเป็นคนที่ชอบสะสมภาพด้วย
อืม อืม
แล้วก็ดูเอ่อถ้าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนอาจจะต้องดูวิดีโอดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เราเอ่อมี
อืม
YouTube วันนี้แบบเอะใจแล้วอยากลองกลับไปดูปีเอ่อ ปีของท่านทิพงศ์สุขอะไรเงี้ยเราก็ไปดู
อืมอืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า วันนี้มีความรู้สึกอยากดู รุ่นยลดารองหานามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืม
ไปเปิดดู หนึ่งเก้าแปดเก้า อะไรเงี้ยค่ะช่วงนี้มันมัน
ครับ
สมัยปัจจุบันมันเข้าถึงง่าย
อืม
กิฟอยากให้พี่เชอรี่ฝากอะไรหน่อยสำหรับคนบางคนที่เขามีความชอบที่บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยชอบนางงาม
เออเอาไปทำอะไร
อะไรหรือว่ามีความชอบอะไรหลากหลายที่แบบว่าไร้สาระมันความชอบตรงเนี้ยสุดท้ายแล้ววันเนี้ยมันให้อะไรกับเราบ้างคะ
อ๋อค่ะคือจริงๆแล้วไม่ว่าใครจะชอบอะไรจะคลั่งไคล้อะไรนะคะ
อืม
เชอรี่มีความรู้สึกว่าเชอรี่จะไม่ไปดูถูกหรือว่าไปมองว่าทำไมเธอดูบ้าจังเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาสามารถเห็นสิ่งดีๆจากสิ่งที่เขาสะสมสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนมี
อืมอืมอืม ค่ะ
passion เป็นของตัวเอง
อืม
นะคะและเขามองเห็นสิ่งนั้นสำหรับเชอรี่เองเชอรี่ศึกษานางงามไม่ได้มองแค่นางงามว่านางงามเนี่ยใส่ชุดสวยๆไปวันๆเดิน
อืม อืม
เฉิดฉายไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองลึกเข้าไปมองการสัมภาษณ์ของนางงาม
อืม อืม
เป็น part ที่เชอรี่ชอบมากเพราะเราได้ฝึกฝนภาษาเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมนางงามจากบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มาจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาก็ไม่มีความพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 แล้วก็ชอบฟังการสัมภาษณ์ชอบฟัง ช่วงแนะนำคณะกรรมการ
ครับ
อืมอืมอืม
ค่ะเพราะว่าช่วงแนะนำคณะกรรมการเนี่ยมันทำให้หูตาเรากว้าง
อืม
นะคะคือเราคือเราก็จะเห็นว่า มีเซเลบมาเป็นคณะกรรมการในแต่ละปีแต่ละปีแล้วถ้าสมมติว่าเราดูในวัยที่เรายังเด็กเนี่ยค่ะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็มีหูตาที่กว้างไกลกว่าคนในวัยเดียวกัน
ค่ะ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
มากเลยนะครับ นี่คนนี้นางงามตัวจริงของตื่นมาคุยเชอรี่ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ